ตำหน่อยจ้า
โอ้โห
คุณลุง สวัสดีคุณลุงสวัสดี
อะไร อะไรมาเรียกคุณลุง
โอ้มื้อนี้มาทงมาทา <laughs> แต่ว่าพวกบักหน้า ไฟฟ้าดับ
ตำบักหุ่งอนุบาลกัน
ฮะให้เด็กๆเด็กๆกินแต่บะฮุง
เด็กๆที่กินตำบักหุ่ง
น่ากิน
สมตำครับพี่น้องเตรียมมาเบิดเลย เว้ย มาทงหน้าครับมาทงหน้า บรรยากาศ
หรือว่าย้าย
ใส่กับซีดเบ็ดไว้ได้พุ่นนะ เบ็ดฝรั่งไว้สองหลังครับ อันนี้เล็กน้อยก็สิไปใส่เบ็ด ครับใส่เบ็ด นะครับบรรยากาศหน้าฝนตกแล้ว
มะละกอล่ะ
โอ้ยเมืองเขาดูคุณ
นี่ไงโคกละกี่บาทคะ
ผักบุ้งหลายครับ นะครับ
โคกละห้าพัน
นี่ครับต่อไปจังน้อยก็สิไปนี่ครับนี่
อาทำป้าตาย
นี่ได้หวกมาแล้วครับพี่น้องได้เงี้ยหวกมาแล้วสิไปใส่เบ็ดครับเบ็ดก็เตรียมมาแล้วครับ
อาตาโคกละ
เอาเอามาเหรียญทงเอามานี่ฝนไฟไฟบ่มา
โคกละห้าสิบยังดีกว่าเยอะ
บรรยากาศทุ่งนาครับ
คนละ ละสิบบาทก็ดี
เอ้าทุ่งนาไหม บรรยากาศดีเนาะ
ของขาดทุน
หน้าติดห่วยครับ ห่วยก็บ่มีน้ำดอก
ปลาแดงแม่เหรียญปลาแดงแซ่บปลาร้า
ห่วยก็บ่มีน้ำครับ
ปลาแดงแซ่บปลาร้านัว
อันนี้ใต้เบิ้งอัน เอาเบ็ดฝรั่งครับ เบ็ดฝรั่งมาใส่ไว้ นี่ เบ็ดฝรั่งสองหลังลงเล่นๆครับว่าจะกินว่าหัน ว่าได้ทายครับตอดอยู่ตืดๆอยู่ ปลาหน่อยสลาย เอาครับมาเล่นทงเล่นท่าซิครับได้บ่ได้ก็สร้างหัวมัน บรรยากาศงามๆก็ห่วยนี่โหหกมึงดูพี่น้องพูดอะ โอ้หกคักครับ ทางนี้ก็มีน้ำ ที่เหลือครับเอา น้ำเบิงครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาทงน้ำทาครับมึงเขาเขียวครับครับเขาคมนี่ครับ ข้างหน้านี่ครับ ครับบรรยากาศคุณนะซาเล้งหลังคาคุณเว้ยดีครับ
ขอบคุณจ้ะเจ๊
ใส่เงี้ยหวกแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ครับหวกออกมา เรื่องไม้ครับ ไม้เป็นห่วยครับห่วยมีแต่โอ้ย พี่น้อง มีแต่หญ้าเลยครับเนี่ยผักบุ้งผักหญ้าเต็มเลยครับ เออเต็มเลยครับ ได้เปิดใส่เอาครับเปิดใส่แบบนี้เอา ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับพูดละเอาเริ่มใส่ครับพี่น้องรุ่นกันครับหมานบ่มื้อนี่หมานบ่หมานกะลองมึงครับพี่น้องได้หัวไหมฝนกระลิ่นครับเดี๋ยวนี้ ครับ ครับได้นะครับพี่น้องหัว เอา กินกินได้บ่นี่ นี่นะครับพี่น้อง ใส่แล้ว เรียบร้อยครับ น่าลองแดงๆเลยครับ ลุยต่อพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ ตัดมาที่นี่บ่ได้ถ่ายแล้วครับตอนใส่พอดีฝนห้ามลง ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยสิกินข้าวครับบัดนี้ เป็นไดเบิ่งมองตามบักหุ่งด้วยครับ <laughs> ตามเทิงซาเล้งเลย กลางทุ่งนา ใส่เบ็ดตั้งแต่ บ่ายสองเลยครับพี่น้อง ตำบักหุ่ง ก็มีหยังเนี่ย ปิ้งไก่ มาเล่นทงครับมื้อนี้ บรรยากาศเอาพัดกินเขากันครับบัดนี้ใส่เบ็ดแล้วแล้วบ่ได้ถ่ายครับฝนตกลงก็เลยบ่ได้ถ่ายรอตอนยามครับพี่น้อง อันนี้พี่บามาแต่ใส่ครับบ่รู้ครับนั่งอยู่นี่ครับ หัวเหลืองๆนี่
กำลังเมออยู่
กินผักม่วงถ่ายพี่น้อง
เอาเด็กน้อยบ่กินข้าวเลย
เด็กน้อยเด็กน้อย
เอิ้นมาเล่นทั้งพี่
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าไปเล่นใกล้น้ำ
อากาศท้องหน้าครับ
มาขึ้นมา
กินข้าว
เอา แม่พักตัวอยู่ในถังน้ำแข็งลืม
ครับอย่างครับล่ะ ตำบักหุ่ง
บ่เผ็ดดอก เอา
เนาะ โอเคปฏิ แดงครึ่งอยู่ สุดยอดเลย
มาสิเผ็ด
อืมกินข้าวพี่น้อง
นี่สิเก็บ
กินข้าวครับพี่น้อง
เอาทายกันได้ย่ำงามคักๆนี่ล่ะ
กินข้าวเด้
พี่น้องไหม
นี่ยัง
ผักเกษตร
เออผักเกษตรกฐิน
เก็บอยู่นี่ล่ะ
อันนี้ผักอีหยังนี่
ไอ้นี่ใบอัน
บ้านเขาเอิ้นผงชูรสบ่
ผงชูรส
ทางอื่นเขาเอิ้นว่าหยังบุ
ใบอีหยังวะคือลืม
อิหยังเกาะภาษาไทยโอ้ยจำบ่ได้ละ ครับกินข้าวครับพี่น้อง
มันมีหลายซื้อเนาะ
ปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่ปิ้งตับ แซ่บคัก
ผักเกษตรนี่เก็บอยู่นี่ได้นี่ คันแท้หน้าเฮานี่
ใช่ล่ะ
แต่แต่เฮามาตัดหญ้าไว้แล้วมันโป่งเลย
โอ้ คุณครับ อืม
มันโป่งมาใหม่
นี่ต้นนี่ ต้นผักเกษตรอ่ะ
อ่ะพี่น้องไหม
อืม ครับ
ตัวเองทีละ
ขอทงครับ อืม
อืม
เนี่ย สุดยอดเลย
แซ่บครับ กินไหม
<laughs>
<laughs> อันนี้ย้อนมันสับปะหลังให้พี่น้อง มันเอียงก่อน
มันสับปะหลังแล้วเนาะ
ปูไว้ข้างบ้านลวกมา
มันสับปะหลังแมน
กินทง งามค่ะก่อน
กินได้เด้ยอดมันสับปะหลัง
หวาน
เอา มันมันติหวานติ
อ๋อรสชาติ
อ๋อ
อืม ถ้ามันแต่มันหิวเขาบุ
สอง
อย่าฝ่าตีนะ
กินใจครับ
ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ตีบะแสบ
มีนมเส้นพร้อมป่ะ
น้ำเส้น คักบ่ น่ะ
เอาตักผงใส่ด้วย
หืม นี่ยัง จานเปิ่นบ่ โอ้ย ติด
เขาท่งครับ
เขาเจ้าถามว่า มันตำบักหุ่งหรือตำบักพริกว่าซั่น บ่เผ็ดได้นี่พี่น้อง
ไม่เผ็ดยังไงมึงด้วย ไม่เผ็ดแบบ
บ่เผ็ดสำหรับเฮาเนาะเผ็ดบ่เตย อืม
เป็นไง จะได้เลยเนาะ
ครับ
คุณอ่ะ ลาวใส่ลาวใส่บะผัก
ได้การเลย ยอดมันสำปะหลัง ตักไปเลย ต้องถักดอก อืม โอ้เผ็ดอยู่เด้นี่ มาพี่น้องมา น่าใส่ กูเติมงมหอยมาตำต้มกับตำหุ่งมา
งมหอยหอยงม
อีปิงไรปะ
ฮะ อีปิงวะ
ปิงไรคัก
ปิงอยู่หวยหลายครับ
แต่ว่าคันใดงุ้มกับสีไทยเบิ่งอยู่หรอกวะ
เดี๋ยวให้เบิ้ง
เพราะตอนนี้ย่านอีปิง
น้องกินเขาครับพี่น้อง
อืม เออก็ไม่ได้อะ หายากมันก็มีแค่ทางนี้ อันนี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้อะไม่ได้ เป่า เป่าไม่ได้ มาได้แล้ว หนูจะรอให้ไอ้ฟุตบอลเป่าเป่าไม่ได้
ถึงเวลาเยี่ยมเบ็ดครับ เยี่ยมเบ็ดพี่น้อง ติดบ่ติดเนาะ เป็นไงเนี่ย โอ้ยังยังอยู่เว้ย นะครับยามตอนแรกตอนเว้น ทำเนี่ยจังหน่อย ยิงแล้วถึงใส่ไว้ครับมืออื่นพูดละ มาเบิ่งก่อน โอ้ยังไงเนาะ เลือดฉลูคานเถาะบน เอาหลังนี้ก็อยู่ครับ เอา ยังเหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีใครกินเราจะเปลี่ยนเมียครับพี่น้อง เอ้ยเอาเรื่องหลังต่อไปครับ หลังทางนี้ เป็นไดนอ ที่มันสิบอลอนดอกพี่น้องเออบอลอนอีเลีย ที่ปลาลุยลง เอา ยังอยู่คือเก่าครับ อยู่สภาพเก่าอยู่ พยายามกันครับ พยายาม อืมอันนี้เป็นไดนอ โอ้นี่ ยังอยู่ครับ โอ้หวกตายพี่น้องเขาต้องเปลี่ยนเนาะ หวกตายเขาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง หลังต่อไป โอ้ยเป็นยังไงเนาะ อันนี้ร่อนบ่ บ่ได้ว่าติดบ่ดิ ร่อนบ่ ย่างอยู่บ่ อืมคือบ่ติ่งล่ะ หวกตายบ่ครับพี่น้อง ตายอีหลีว่ะ เนี่ยมาสูดเลยพี่น้อง นั่นอันนี้ก็คือเก่าครับปกติ ไม่มีหยังเกิดขึ้นครับพี่น้อง ไม่ยังเกิดขึ้นเอา หลังอื่นต่อ หลังนี้ก็ปกติครับพี่น้อง ไม่ยังเกิดขึ้นเลยอู้ เจ้าหวกก็เป็นอย่างสั่น โอ้มันกินแหบหวก เดี๋ยวจะหางขาดไปเลยครับ เอาเปลี่ยนครับเปลี่ยนเงี้ย ต่อไปครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเงี้ยแล้ว ต่อไปครับพี่น้อง มีปลา มีพี่น้องก็มี เอาหลอนครับพี่น้อง ใส่ไม้เฮ้า เป็นต่อครับ นี่บ่ โอ้ อืม นี่ก็เป็นยังครับ ทางต่อไป นี่เนาะ หลังนี้บ่ได้ใส่วะ ใส่หลังพี่น้อง อืม มีอย่างกินครับ เปลี่ยนเงียครับพี่น้อง เปลี่ยนเงียเปลี่ยนเงีย อย่าเบิดทุกหลังเลยพี่น้อง อุ้ยปลากินรุดตัวหนึ่งครับเพราะมันอยู่ในน้ำหรือปลากาไทย แหนโทรศัพท์ตกน้ำครับมือเงีย สุดตายก็ตายครับ เอามืออื่นเศร้าเราสิมารุดต่อครับมืออื่นเศร้า นี่เดินทางกลับบ้านแล้ว เดินทางกลับบ้านมากินข้าวทงครับโอ้ย ทางกลับบ้าน บรรยากาศทุ่งนา ครับ บ้านแล้วพี่น้อง อยู่ไหนมีฮี่ เฮ้ยไป คืนเสาขยำ ไปแล้วมากับมือใหม่ครับพี่น้อง สายสายเลยมื้อนี้แดดออกแล้ว ยามเบ็ดครับ บัดสุดท้ายจะเป็นจังไดติดตามเบิ่งเด้อครับโอ้ย ยามเบ็ดกูเบ็ดกลับบ้านครับตอนช่วงเช้าสายๆครับ บรรยากาศ ทุ่งนา ที่มีบ่ ลอยมาติดเบ็ดเฮาบ่ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง คืนฝนก็ตก นี่ป่าบ่ล่ะ ไม่มีครับหลังนี้ไม่ติด หลังต่อไปครับพี่น้อง มีป่าปะ โอ้ โอ้ เห็นสูดปลายบ่ฮะ คือลอยจังสิพี่น้อง ลอยเลยครับ โอ้ย บ่ถึกครับบ่ถึก นี่ครับหลังนี้ หลังนี้โอ้หัวกับพัดไตครับ นี่ดินเดียวๆอยู่ พุ่นทางพุ่น นี่พี่น้องมึงดู มึงดู หัวยังอยู่เขาอยู่ โอ้ขนาดหัวก็มากินได้ครับ ไม่หลังต่อไป โอ้ยบ่ติดพี่น้อง ห้อยดึงอยู่ โอ้ หลังต่อไปด้วยเป็นไงเอา บาทนี่พี่น้อง เบิ่งครับ เป็ดโกงเลยพี่น้อง ยังได้หรอนี่ บ่ได้ออกมานำน้องบัดนี้แนว ปาดเบ็ดโกงครับพี่น้อง อยู่ในหญ้าพุ่น โอ้มีคนผมบ่ได้ถือเด้อครับเด้อ ต้องเอาลุย บ่ได้ทายเด้อพี่น้องเด้อ ครับ บ่ได้ทายเด้อพี่น้องบ่มีมือมันก็บ่ดิ้นเด้อล่ะ ตายมีป่าบ่เนาะพี่น้องบ่ดิ้นเนาะบ่นี่เนาะเอาลุ้นเบิ่งครับแต่ว่าบ่ได้ทายเด้อครับเบิ่งตอนเอาขึ้น สรุปว่าบ่ได้พี่น้อง เบิ่งดูพุ่น โอ้หลุดครับ กินเดินโดนครับกินโดนพอใส่ข้างขึ้น บ่ได้ครับเอาหลุดหลังต่อไปพี่น้องเฮา บ่ได้บ่เป็นหยังครับ นี่หลังนึงครับพี่น้อง คงงงเลย มีหยังบ่โอ้ยบ่มีหยัง บ่มีพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เบิ่งรุ่นหลังต่อไป จะมีป่าบ่ เอา ห่วย เนี่ยล่ะ โอ้คือเป็นสิ เอา คือยังโคกบ่นี่ เอา นกบ่ โอ้ บ่ติดพี่น้อง ลองดู เกี่ยวอย่างมากบุ หลังนี่ก็ คือกันครับนี่ป่า เอาเก็บครับเก็บเก็บเก็บ เอา มองสุดท้ายครับวันนี้มองสุดท้าย เป็นยังไงโอ้เปิดหนามากครับบ่กินเลยครับ ไปเบิ่งจากข้างในมากครับพี่น้อง โอ้หลังนี่ เป็นยังไงครับ นี่ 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 โอ้มันมีป่าครับ กินอยู่ แต่บ่ติดเบ็ดครับพี่น้อง โอ้ นี่ตัว อันนี้ก็โอ้ยังเหลือเงียอยู่ครับนี่ บ่ตายอีกต่างหากครับพี่น้อง หลังพี่ อันนี้ก็เฉยๆอยู่ หลังสุดท้าย หลังท้ายแห้งจังครับบ่ดิ้นเลยครับ เอาเก็บเก็บเก็บ สรุปครับพี่น้อง สรุปบ่ได้หยังเลยครับ รอให้รุ่นครับรอให้รุ่นโอ้ยโกงเบิดครับเบ็ด สามสิบหลังครับนี่สามสิบหลัง โกงเบิดเลย ดึงหน้าดึงหลังอยู่ครับ บ่ได้ <laughs> บ่ได้ครับพี่น้องตั้งแต่ว่าแล้วกินข้าวป้ากินข้าวหน้าครับเพราะว่าไฟดับ เพิ่นซ่อมเพิ่นซ่อมไฟเฮ็ดไฟครับไฟฟ้า ตอนเช้านี้ก็เลยมายามครับ โอ้ ดึงเขาหญ้าหลายอยู่พี่น้องขอบคุณนะครับที่นำส้มนำติดตามครับคลิปนี้อาจจะบ่มีอย่างตื่นเต้นครับพี่น้อง มีอย่างตื่นเต้นนี่แหละแนวสิได้กิน นี่ครับ กลับไปกี้หอยอยู่บ้านดีกว่า <laughs> อ่าหัวหนาวไหมครับพี่น้อง มีคลิปหยังต่อไป ปลาว่าได้กินได้พี่น้องปลาบ่ค่อยกินไปได้ ก้อนหน้านี่กินอยู่ เนี่ยหวก อันนี้ก็กินอยู่แต่มันห่าง นะครับมันห่างปลามันอยู่ในหญ้าปลาอยู่นี่ ต้องรอฝน ฝนบ่บ่บ่คักกันเลยครับอยู่นี่ฝนบ่ปานใด รอฝนหนักๆก่อนครับ มันขึ้นกระตกอยู่ เอาคลิปนี้ไว้ แค่นี้ครับพี่น้องกับการใส่เบ็ด กินเขาตั้งแต่เมื่อวานละ บ่ได้ครับบ่ได้ เอาเบ็ดที่จริงมีแปดสิบลังครับอันนี้เอามาสามสิบลังใส่เท่านี้ก็พอ ลองเบิ่งครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับ หอยครับหอยจีหอยจีหอย